วันแรก
ขวัญ
哦，在家面。
อ๋อ ใส่อีกรอบใช่ไหม
求婚了，已经求婚了。戒指盖上去了，戴上去了。
นี่โจลาครูว่าพี่จะแต่งงานเลยนะ
嗯。
เฮ้ยแต่เปียดีกว่ากู
大哥，大哥亲自去炒订婚，订婚饭去了已经哦。然后呢，每个都激动，全部跟他养起了。我看一个人一品啊，我看。
ผมก็ตัวไซส์เท่าไหร่เป็นดูไรครับ
哦，คนที่เงี้ยเมี่ยง
พี่ปิ๊กเอาอีกละ
เป็นคนที่เงี้ยเมี่ยงเลยสายยังไม่รู้เหรอ
รู้แล้ว
อ๋อ
56
พี่ฮันตอนใส่แหวนขอดูหน่อย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ได้ไหม
ขออีกครั้งหนึ่งเหรอ
ใส่ผมไม่รู้แต่รู้สึกใส่
ใส่ขวาก็ได้
ใส่ขวาก็ได้
ตาบวมแล้วอะฮานะ
ขอแต่งงานเรากินข้าว
โอเค
เอาใหม่ขอตั้งกล้อง
ผมก็จะ
โอเคหนึ่งสองสาม
โอ้
เอาไปเอาไปเอาไปเฮ้ยเอาไปเอาใหม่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 
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เออไป
เฮ้ยทำออกซิเจนมาอีกแล้ว
ต่อไม้ไม่มีเหรอเชื่อยังเชื่อเขา外面这一朵花了，我花花。
มือใส่มือซ้าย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 
มาเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นั่งด้วย
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงไม่ได้
ไม่ไม่เราไม่หยุดไม่เป็นไร
โอเคโอเค
มา
啊，我们只有点来的反应，点来来，点来来。
เย้โอ้
哦
ยโอ้ยเฮีย
โอ้ย
ไม่ของไทยไปดูว่าอยู่นะ โอ้เรายังฝึก激动了是，啊哦，
我这死了。
吸氧了是。大哥们流的眼泪了，来做个订婚饭来的，我看。
这个可以啦，这个大葱给它炒一个好吃了很。
别大葱冲眼睛啊，大哥，大哥，那个大葱冲眼睛嘛，看看嘛。是啊是啊是。
不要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 ！
我不晓得，我有大葱冲眼睛。
我说给它切一点，点，葱多的好吃。
哦。
โอ้
โอ้ย
พูดภาษาไทยพูดภาษาไทย
I don't know in Thai so like ร้องไห้ไม่ได้
โอ้是吧？啊，这个眼睛好红的啊，看着。เรียกว่าพี่ไม่ได้แล้วนะ เออ พี่เคย
เจ๊อย่าลืมนะว่าพี่เคยแบบขออนุญาตพูดเขาอะ I know.
โอเค อย่างนี้นะ เออยกนิ้ว
เป็นธรรมเนียม
ก็ทุกคนก็อยู่ในบ้านโอ้ย กระดาษทิชชู่มาครับ เออ
กระดาษทิชชู่มา
กระดาษทิชชู่ไหน เออทุกคนให้เลย
พี่ปิงน้ำตาหมดเลยเนี่ย
เออ
พี่ปิงเอาถามพี่ปิงรู้ไหมเขาจะขอกันแต่งงาน
เราไม่รู้
ผมไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้จริงๆเขาก็บอกว่าเขามีอะไรจะอยู่ที่ปงหิมะ
มันหนาวเกิน
หนาวเกินหนาวเกินหรือเปล่าไม่รู้
对是吗？今天ผมเคยไปหลายครั้งไม่เคยหวันนี้แบบนี้นะ
ก็ว่าโม้
โอ้ย
ร้องไห้